เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินนะครับกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้รับสิทธิ์นะครับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปเท่านั้นนะครับ เท่ากับปัจจุบันนะครับส่งมา ยี่สิบสี่ ปีนั่นเอง เงินบำนาญชราภาพนะครับคือเงินกรณีนะครับชราภาพที่มีการจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะครับจะได้รับเป็นบำนาญชราภาพโดยได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ตนสิ้นสุดลงนะครับจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนให้ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนะครับค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายหมายความว่ายังไง ค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายหมายความว่าการเอาเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ตนสิ้นสุดลงมาบวกกันนะครับ หกสิบ งวดแล้วก็หารด้วย หกสิบ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า ปีเท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปีจำนวน เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบ ลบ สิบห้า ปี เท่ากับ สิบห้า ปี สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เท่ากับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิตส่งประกันสังคมมา เอ่อ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เท่ากับสองพันหกร้อยสี่ บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เท่ากับ สองพันสี่สิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่จะคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ เพราะ สิบห้า ปีเป๊ะเลยนะ มันไม่ต้องไปลบอะไร มันไม่มีส่วนเกินอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ตารางนี้นะครับ จะบอกเงินสมทบนะ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ว่าส่งประกันสังคมมานะ ส่งเงินสมทบนะ มาเท่าไหร่ จะได้รับบำนาญเท่าไหร่ โดยยึดฐานเงินสมทบ เอ่อ โดยยึด เอ่อ วันเริ่มนะครับ วันเริ่มเก็บสะสมเงินสมทบประกันสังคมก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง นะครับ งวดวันนั้นเป็นต้นไปนะครับ ก็นับจากงวดนั้น ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่งงวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไรนะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะ ก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัครสมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่าน แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ